สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคย ในเรื่องเล่าจากสนามรบ คลิปนี้ มีอะไรบ้าง เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ครับวันนี้ขออนุญาตสวมเสื้อเครื่องแบบ ของอดีตทหารพราน จู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย ซึ่งยังพอเหลืออยู่บ้างก็คือตัวนี้นะครับก็อาจจะ ซอมซ่อมอซอนิดนึงก็คงไม่ว่ากันนะครับพี่น้อง ครับหลังจากที่ เช้าๆนะครับช่วงเช้าก็ตั้งแต่เวลา ตี 5:30นะครับพวกเราทหารพรานก็จะออกไปวิ่งครูฝึกก็จะพาไปวิ่ง ตอนเช้าก็จะวิ่งออกจากส่วนการฝึกและศึกษาก็จะวิ่งออกไปทางหน้าค่าย นะครับก็ผ่านกองรักษาการกองร้อย ทหารพรานจู่โจมที่969หรือว่ากองร้อยสารวัตรครับเขามีป้อมรักษาการที่ผมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งเราก็วิ่งไป ครับก็วิ่งไปก็1 2 3 1 1 2 3 1ก็วิ่งไป ประมาณสัก1ชั่วโมงผ่านไปก็กลับมาก็มาเล่น PT นะครับก็คือ ออกกำลังกายในท่าต่างๆที่เป็นหลักสูตรของกองทัพบก จากนั้นก็จะมากินข้าวนะครับพอกินข้าวเสร็จ ก็จะลงภาคสนามคือภาคสนามในเบื้องต้นทหารพรานก็จะต้องฝึกเขาเรียกว่าท่าบุคคลมือเปล่า ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า เอาพี่น้องนักเรียนทหารพรานของเราเนี่ยจะมาจากหลายพื้นที่จะมาจากภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน ภาคใต้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีน้อยมากนะครับส่วนมากจะเป็นภาคอีสาน17จังหวัดเนี่ยจะเยอะมากโดยที่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีเนี่ยจะเยอะมาก นะครับ แล้วการฝึกนักเรียนทหารพราน แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับผมบางคนก็ไม่รู้จักทางซ้ายบางคนก็จะไม่รู้จักทางขวา นะครับบางคนไม่รู้เลยไม่รู้ซ้ายไม่รู้ขวาภาษาทางทหารเขาเรียกว่าเฟื่อฟ้า นะครับเมื่อครูฝึกมาใหม่ๆครูฝึกก็จะปวดหัวมันจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอน การเรียกแถวเบื้องต้นนะครับการฝึกเนี่ยเขาจะเรียกแถวเป็นแถวต่อเรียง4บางครั้งก็หน้ากระดานเรียง1หน้ากระดานเรียง2หน้ากระดานเรียง3หรือหน้ากระดานเรียง4เขาจะเรียก ทีนี้นักเรียนทหารพรานก็จะสับสนมึนงงเพราะว่าไม่เคยผ่านการฝึกหลักสูตรทางทหารไม่เคยเป็นรอดอคือไม่เคยเป็นอะไรทั้งนั้นอ่ะอยู่ๆอยากเป็นทหารพรานก็เข้ามา พอเข้ามาฝึกเบื้องต้นก็เลยทำให้ ครูฝึกปวดหัวเล็กน้อยแล้วก็เครียดพอสมควร เพราะว่า กว่าจะฝึกได้แต่ละขั้นตอนนี่มันมีขั้นตอนการฝึกนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหันขวาหันกับหลังหัน แบบนี้ครับ ก็จะปวดหัว อย่างเช่นมีช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่เข้าไปใหม่ๆ เขาก็บอกว่าแถวตอนเรียนสี่หาข้าพเจ้า นักเรียนทหารพรานวิ่ง ตัวเล็กนี่มันจะวิ่งเร็วนะครับเพราะว่าไม่เคยฝึกไม่คือกลัวครูฝึกพูดง่ายๆ ไอ้ตัวเตี้ยๆตัวต่ำๆเหมือนผมตัวดำๆมันผมก็วิ่งไปจ่ออยู่แถวหน้าเลย ครูฝึกเขาไม่ทำอย่างนั้น ด้านหน้าเนี่ยเป็นต้องตัวสูงนะครับคนสูงสูงสุดก็คือมาอยู่หน้าแล้วก็ไล่ไปทางด้านหลังตามระเบียบแถวของเขา นะครับแต่พวกเราส่วนมากพอเวลาเป่านกหวีดปิด แถวตอนเล็กสี่หาข้าพเจ้าไอ้พวกตัวเล็กๆตัวเตี้ยๆต่ำหม้อต้ออย่างพวกผมนี่ ต้องวิ่งไปข้างหน้าแต่สุดท้ายก็ไอ้ตัวโยงๆมันก็ยึบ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  ก็พวกเราก็ตกไปอยู่ตอนท้าย เหมือนเดิมนะครับพูดง่ายๆว่าตัวโยงๆตัวสูงๆเนี่ยอึดอัดช้าๆกว่าคนตัวผอมๆตัวเล็กๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้องที่ฟังอยู่หรือว่าพี่น้องคนใดที่เป็นทหารหรือว่าเป็นอดีตทหารพรานจากชค513เนี่ยให้นึกภาพนะครับว่าตัวเล็กมันจะถึงก่อน นะครับ พอถึงขั้นตอนตอนนั้นเสร็จแล้วเขาก็จะ ซ้ายหันขวาหัน นะครับเขาบอกนักเรียนทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหันบางคนก็ปุ๊บหันไปทางขวา <laughs> ไปทางขวาใช่ไหมครับคือเขาไม่รู้ขวารู้ซ้าย นะครับครูก็จะบอกว่า นักเรียนคนไหนที่ ไม่รู้จักมือขวามือซ้าย ยกมือขึ้นมันก็ปุ๊บ คือฟังคำสั่งผิดนะครับบางคนก็ไม่ฟังคำสั่งว่าเขาให้ยกมือขวาแต่จริงๆเขาถามว่าใครที่ไม่รู้จักมือขวามือซ้ายทุกคนก็ยกหมด ทีนี้เขาก็บอกว่าอ้าว เขาจะเริ่มต้นด้วยการ ขวา ให้ยกมือขวาก่อน นักเรียนทหารพราน ยกมือขวา <laughs> นี่มันมือซ้ายนะครับนี่มันมือซ้ายแต่จริงจุดประสงค์ให้ยกมือขวาก็มีเขาเรียกว่าเฟอฟ้า จากนั้นครูฝึกก็จะเรียกออกมาทำโทษ นะครับพอทำโทษเสร็จแล้วกลับเข้าไปใหม่มันก็จะอยู่วังวนเดิมนะครับคือ ขวาหันก็จะไปซ้ายหันมีบางคนบางท่านก็ไม่ทั้งหมดนะครับในกองร้อยหนึ่งก็จะมีเฟอฟ้าอยู่ประมาณ สัก5คนน่าจะมีประมาณนี้ครับ5คนนี่แน่นอนเลยเขาซ้ายหันตัวเองก็หันไปทางขวาขวาหันก็ หันไปทางซ้ายสุดท้ายวิธีแก้ปัญหาของครูฝึกก็คือเอาเชือกสีแดงมามัดที่ข้อมือแล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าครูบอกว่าซ้ายหันเนี่ยให้หันไปทางที่มีเชือกสีแดงผูกอยู่นะนักเรียนก็ทับ พอครับอีกเขาก็บอกนักเรียนทั้งหมด ซ้ายหันต่างก็หันขวาเหมือนเดิมสุดท้ายเขาต้องเอาไปฝึกเดี่ยวนะครับกลุ่มนี้คนที่เฟ้อฟ้าเนี่ยก็จะแยกไปฝึกต่างหากก่อน เมื่อฝึกจนได้ที่ แล้วก็ค่อยกลับมารวมแถวแล้วก็ฝึก รวมกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ขั้นตอนที่พี่น้องฐานปานของเราที่ไม่รู้ขวาไม่รู้ซ้ายก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนเขาบอกกลับหลังหันบางคนก็ล้มไปเลยทำไม่เป็น ขั้นตอนการฝึกของ เขาเรียกบุคคลท่ามือเปล่าเบื้องต้นเขาจะมีขั้นตอนอยู่ๆไม่ใช่ว่าซ้ายหันหรือว่าขวาหันแล้วก็หันไปเลย เขาจะมี ซ้ายหันขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่4ซ้ายหันขั้นตอนที่1 1ตอนที่2 2มันประมาณเนี้ยครับผมอาจจะเล่าผิดจริงๆมันก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละแต่ถ้าลุกยืนทำให้แล้วมันรู้สึกว่าเอาไว้เป็นภาคสนามเดี๋ยวผมจะมีถ่ายคลิปเรื่องภาคสนามให้ดูเป็นตอนๆอีกเหมือนกันว่าวิธีการฝึกมันเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าไปก่อน ผมจะเล่าจนจบทุกกระบวนการจากนั้นจะไปเริ่มต้น ฝึกซ้ายหันขวาหันในท่า บุคคลประกอบอาวุธ แล้วก็ถ้า ยิงปืนฉับพลันในป่าการฝึกสงครามทุ่นระเบิดผมจะเล่าให้หมดนั่นแหละครับ พอจบจากตรงนี้ทุกคนก็จะเหนื่อยล้านะครับไอ้ซ้ายหันขวาหันเนี่ยจะฝึกคือประมาณ3วันแรกเนี่ยจะฝึกบุคคลท่ามือเปล่าตลอดครับผมซ้ายหันขวาหันกับหลังหันสวมหมวกถอดหมวกอยู่นั่นแหละครับคือทำจนแบบจนคล่องนะครับ จากนั้นก็จะเป็นกระบวนการ รับประทานอาหารคือตอนเที่ยง พอตอนเที่ยงการจะกินข้าวในค่ายทหารพรานปักธงชัยนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ พอเข้าไปปุ๊บครูก็บอกว่านั่งพวกเราทั้ง500คนก็จะมีโต๊ะนะครับก็นั่ง แต่ละกองร้อยกองร้อยเขาก็จะมีผู้บังคับกองร้อยแล้วก็รองผู้บังคับกองร้อยแล้วก็ ผู้ช่วยครูฝึก นะครับควบคุมดูแลอยู่แล้วก็มีนายทหารเวรอีกนะ มีหลายชั้นครับผม นายทหารเวรเขาก็มีหน้าที่ควบคุมพอถึงเวลากินข้าวเขาก็จะมาแล้ว ทั้งหมดนั่ง นั่งปุ๊บใช่ไหมครับผมเขาก็จะบอกครับฉากนักเรียนทุกคนปุ๊บปุ๊บ พอเราบอกว่า ค่อยไปเสียงดังๆแล้วก็ตบแบบตบจนดังเปี้ยเปี้ยนะครับ เสร็จแล้วบอกมือลงเราก็จะเอามือมาวาง นะครับเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะบอกว่า กินข้าว พอกินข้าวเราก็จะเอาช้อนคนเป็นร้อยๆคนเป็น500คนก็ดังจริงจัง วางช้อน จากนั้นก็ มุดใต้โต๊ะเราก็ไปมุดใต้โต๊ะ แล้วก็ออกมาก็มาคัดฉากใหม่คัดฉากใหม่ก็จะเริ่มกิน กว่าจะได้กินนะพี่น้องเอ้ยหิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อยล้าก็ล้า กว่าครูฝึกจะให้กินข้าวเนี่ยมันช่าง ยากเย็นลำบากแสนเข็ญจริงๆ พอขั้นตอนกินข้าวเสร็จ ก็ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะกินข้าวอีกครูก็จะมาดูว่าความเรียบร้อยว่า มีข้าวตกมีข้าวหล่น มีสกปรกอะไรบ้างไหมเขาก็จะมาดูพอเสร็จเรียบร้อยอ้าว นี่ทำไมกินข้าวไม่หมดเนี่ยมีข้าวเหลือข้าวตกหล่น เขาก็จะให้แบกข้าวนะครับให้แบกข้าวให้ทุกคนเนี่ย ให้นึกไม่ใช่กระสอบข้าวแบกเม็ดข้าวเนี่ยครับเราก็ต้องทำท่าแบก ดูแล้วมันเหมือนคนบ้าไหม ท่านว่าเหมือนคนบ้าไหมแบกแล้วก็แบกไปแล้วก็ไปทิ้งน้ำนะ อ่ะพอแบกไปทิ้งน้ำนี่ทิ้งลงนี่น้ำต้องดังเลยนะ มันจะดังได้ยังไงครับไอ้ข้าวเม็ดเดียวเนี่ยมันจะทำให้ หล่นลงน้ำแล้วมันจะดังยังไงมันก็ไม่ดัง ครูก็บอกว่ามานี่จะทำให้ดู ทำท่าแบกนะเขาก็ไปยืนตรงท้ายพอเสร็จเรียบร้อยจะให้มันดังเขาก็ใช้เท้ายัน ตุ้ม คือคนตกลงไปพร้อมเม็ดข้าว นะครับมันจะเป็นแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนวันไหนเจอนายทหารเวรที่เขาแบบดูดีมีน้ำใจเขาก็จะไม่อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าไปเจอบทโหดของครูฝึกหรือว่านายทหารเวรบางคนบางท่านนี่เขาก็เอาเรื่อง กว่าจะได้กินนี่โอ้โหยึดพื้นกิ่งซ้ายกิ่งขวา คือไม่มีระเบียบทุกกระบวนการมันจะเป็นอย่างนี้สลับไปสลับมาทั้งอาหารเช้านะครับอาหารเที่ยงอาหารมื้อเย็นก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน เหนื่อยมาแล้วล้ามาแล้ว ตากแดดทั้งวัน นะครับวิ่งทั้งวันถูกซ่อมทั้งวัน ทุกคนก็เหนื่อยทุกคนก็ล้าแต่พอมาได้กินข้าวนะครับก็ได้พักสักประมาณสัก10 นาทีก็จะไป PX ก็จะไปดื่มพวกน้ำหวานพวกเป๊ปซี่แฟนต้าโค้กอะไรต่างๆก็พอกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้างนะครับจากนั้นก็ลงฝึกใหม่ ซ้ายหันขวาหันอยู่นั่นนะครับ พอวันที่3เราจะเริ่มฝึกเขาเรียกท่าบุคคลประกอบอาวุธ ท่านี้ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสมากครับ สักครู่เดี๋ยวพบกันครับ ครับส่วนเรื่อง การฝึก บุคคลประกอบอาวุธนะครับ อาวุธที่ใช้ฝึกในตอนนั้นก็เป็น AK63 พวกเราเรียกกันในค่ายปักธงชัยว่าปืนเซกาเซ่ นะครับขนาดบรรจุก็คือ10 นัดและ20 นัด มีแมกกาซีนแค่20 นัดมันจะไม่เหมือนอาก้าครับอาก้าหรือว่า AK47 มันจะ มีแม็ก30 นัดนะครับก็ค่ายปักธงชัยเขาจะใช้พับฐาน นะครับส่วนที่การฝึกและศึกษา อาจจะใช้เซกาเซ่หรือว่า AK63 อันนี้จะเป็นปืนด้ามยาวเหมือน เขาเรียกปลยบ88นะครับก็มีน้ำหนักเยอะ นะครับ ขั้นตอนการฝึกเบื้องต้นเราจะต้องทำความรู้จักกับอาวุธ นะครับจะต้องถอดและประกอบได้ถอดออกได้ประกอบได้ บางคนนะครับก็ ถอดออกมาแล้วเวลาใส่ไม่ครบ คือเขาบอกว่าฝรั่งทำเกิน <laughs> นะครับ คือจริงๆแล้วตัวเองทำไม่ได้แต่ก็ว่าเขาก็มีครูฝึกนะครับเขาก็จะมีการเรียนรู้ตั้งแต่ ปืน M16 SK33 ปืนอาก้า ปืนกลจานพวกนี้เราจะเรียนรู้ทั้งหมดนะครับระยะยิงหวังผลเท่าไหร่ ความไกลเท่าไหร่ การยิงมันเป็นยังไงคือเราจะเรียนรู้เขาเรียกว่าอาวุธศึกษา แต่ในระหว่างการฝึกส่วนมากเราจะใช้การเคลื่อนที่นะครับด้วยท่าบุคคลประกอบอาวุธคือทุกการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยจะต้องมีอาวุธปืนติดตัวตลอด นะครับ แต่ไม่มีลูกปืน นะครับจนวันที่ออกภาคสนามก็รู้สึกเขาจะมีให้ติดกระเป๋าอยู่คนละ10 นัด เพราะว่าพื้นที่ที่ ไปฝึกภาคสนามนั้นเป็นพื้นที่สีชมพูก็คืออยู่แถววังหมีแถวกม. 79 ไปฝึกอยู่ที่นั่นนะครับแต่ในระหว่างการฝึก เขาเรียกว่าบุคคลท่าประกอบอาวุธนี่มันก็จะมีท่า คานคืบคานศอกคือพวกนี้มันจะประกอบไปด้วยคือมันจะต้องเรียนรู้ไปคู่ๆกัน นะครับแต่ที่ผมนำมาเล่าคือเล่าพอเป็นสังเขปแต่ในความเป็นจริงมันจะ มีความยุ่งยากมีความซับซ้อนเพราะมันจะมีท่าหนึ่งท่าสองคือมันจะมีทุกท่าทุกกระบวนการ นะครับ โดยเฉพาะเวลาจะคานคืบคานศอกเนี่ยเขาจะต้องหมอบลงกับพื้นที่หน้าส่วนการฝึกและศึกษาที่สนามหญ้า นะครับ ในระหว่างการหมอบที่สนามส่วนการฝึกและศึกษาเนี่ย มดก็เยอะนะครับมดก็เยอะไอ้ขวยมดแดงอ่ะครับมันคือมันเหมือนอาจจะเป็นการจงใจหรือว่ามันเกิดโดยธรรมชาติอันนี้ไม่แน่ใจ นะครับพอนักเรียนทหารพรานของเรานอนราบกับพื้นเพื่อคานคืบคานศอกก็ไปนอนทับไอ้รังมด นะครับมันก็จะกัดนะครับมันก็กัดไอ้นักเรียนของเราก็จะเกาแบบกระยุกกระยิกครูก็ฝึกบอกเฮ้ยทำอะไร บอกมดครับมดเยอะครับเฮ้ยอย่าไปฆ่ามันอย่าไปทำลายมันนะเลี้ยงไว้ เอาไว้นั่นอย่าไปฆ่ามันถ้าใครฆ่ามดมึงตายอย่างเดียวเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็ต้องทนนอนแบบให้มดกัดครับมดมันก็ไต่ตามเสื้อผ้าตามรองเท้ามันก็กัดทุกแห่งทีนี้กัดแล้วมันก็เจ็บมันก็คันมันก็เกิดการเกา นะครับจากนั้นก็กลายเป็นความผิดขึ้นมาอีก กลิ้งซ้าย50รอบกลิ้งขวา50รอบก็จะเป็นไปในลักษณะนี้ตลอดเวลานะครับมันจะมีเรื่องเล่าอีกเยอะแยะมากมายนะครับนอกจากการ บุคคลถ้าประกอบอาวุธแล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่าสงครามทุ่นระเบิดเบื้องต้นเราก็จะไป เรียนรู้นะครับเรื่องระเบิดนะครับการขว้างระเบิดเขาจะเอามาเรียนรู้ทุกอย่างอันนี้กับระเบิด แสวงเครื่องอันนี้กับระเบิดของเขมรอันนี้ เขาเรียกว่า M14A1 อันนี้จรวด RPG อันนี้ M67 อันนี้ M26 เขาจะให้เรียนรู้ทุกกระบวนการ เมื่อเรียนรู้แล้วทุกคนต้องทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการถอดประกอบหรือว่า เกี่ยวกับ ใช้ การวางทุ่นระเบิดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเรียนรู้ทั้งหมด แต่ตรงนั้นก็ไม่สำคัญเพราะทุกคนก็เรียนรู้แล้วก็เรียนผ่านแล้วก็ทำเป็นอยู่แล้ว นะครับแต่ที่สำคัญในระหว่างการฝึก ตอนนี้จะเครียดนิดนึงนะครับจะไม่ค่อยมีเสียงหัวเราะเพราะว่า นักเรียนทหารพรานเนี่ยกองร้อยของผมเนี่ยก็ไปฝึก การฝึกขว้างทหารพรานไอ้ระเบิดของทหารพรานเนี่ยเขาใช้ลูกระเบิดจริง เท่าที่จำได้ก็คือใช้ระเบิด ซึ่งผลิตโดยกรมสรรพาวุธไทยก็คือ M67 นะครับเขาจะเข้าแถว ประมาณครั้งละ10คน นะครับ10คนเขาจะมีหลุมบุคคลนะครับอยู่ที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นหุบเขา ตรงนั้นจะเป็นติดเขาภูหลวงจุดที่ ฝึกขว้างระเบิดเขาจะมีหลุมบุคคลนะครับ10หลุม ครูฝึกเนี่ยจะต้องยืนประกบนะครับยืนประกบนักเรียนทหารพรานทุกคนคนที่จะขว้าง การขว้างระเบิดมันก็มีขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ที่3อีกเหมือนเช่นเคยนะครับไม่ใช่อยู่ๆไปแล้วก็ดึงขว้างมันก็มีขั้นตอนที่1เอาระเบิดวางไว้ขั้นตอนที่2ก็หยิบขึ้นมาก็ต้องมาวางไว้ในมือจากนั้นก็ดึงสลักระเบิดจากนั้นก็มีท่าขว้าง นะครับในระหว่างวันนั้นเนี่ยผมจำได้แม่นเลยรุ่นของผมนะครับ เขาบอกว่าคือตั้งแต่ กระบวนการตั้งแต่ครั้งแรกนะครับที่เริ่มจับไอ้ลูกระเบิดขึ้นมา เขาบอกว่าเริ่มขว้างไอ้ตอนที่จะขว้างนะครับแต่ที่มันจะขว้างไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วขว้างให้ลูกระเบิดมันไปข้างหน้าใช่ไหมครับมีคนหนึ่งมันขว้างปรากฏว่าลูกระเบิดมันปลิวขึ้นข้างบนครับเท่านั้นแหละครับครูก็ กระโดดถีบนักเรียนทหารพรานให้มันพ้นรัศมีของระเบิดแล้วตัวของครูก็ตกลงไปในหลุมหลบภัยที่ถูกสร้างไว้นะครับแต่ว่าครูโชคดีแต่ว่านักเรียนทหารพรานของเราก็คือ ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่า ตอนที่ครูกระโดดถีบคือมันไม่ร่วงลงหลุมนะครับก็ทำให้ระเบิดเกิดตรงนั้นแต่ว่าก็เก็บเพียงคนเดียว นะครับ เป็นเรื่องจริงเลยครับที่ผมผ่านประสบและพบมานะครับส่วน การฝึกบุคคลประกอบอาวุธนะครับก็เหมือนกันครับเขาจะใช้กระสุนจริงนะครับเขาจะตั้งแท่นยิงเลยจะตั้งขึ้นไปบนหอคอยเขาจะตั้งเป็นปืนกลจะใช้ปืนกลจาน นะครับพวกเราต้องคืบคลานเคลื่อนที่พยายามจะเข้าตีฐานเขาจำลองขึ้นเลยว่าฐานยิงที่เขายิงใส่เราน่ะคือฐานของผู้ก่อการร้าย จากนั้นพวกเราก็จำได้เลยวันนั้นก็ ถอดเสื้อผ้าเหมือนกันเหมือนหน่วย Sapper ครับผมไม่ได้สวมเสื้อผ้าอะไรนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวแล้วก็ มีปืนอาก้าแล้วก็ไปมุดลอดเขาเรียกสนามทุ่นระเบิดเพื่อเข้าโจมตีฐานที่มั่นของข้าศึก ทีนี้เขาจำลองขึ้นโดยเขามองเห็นพวกเรามองเห็นกองกำลังทหารพรานนักเรียนทหารพรานเนี่ยเขาก็จะยิงเลยเขาก็ยิงตับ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 เสียงปืนนี่ดังอยู่ตลอดเวลาไอ้ด้านหลังเรานี่ดินหรือว่าต้นไม้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันขาดสะบั้น ถามว่ากลัวไหมตอนนั้นกลัวมาก ครูฝึกอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะบอกว่า ทุกคนอย่างโงหัวขึ้นอย่างโงหัวขึ้น ส้นเท้าให้แบนราบลงกับพื้นก้นอย่าสูงก้นอย่าสูง การฝึกในวันนั้น น่ากลัวน่ากลัวมากครับเพราะว่าปืนที่ยิงออกไปนั้นไม่ใช่ว่า10-20 นัด เป็นร้อยๆเป็นพันๆนัดที่ยิงนะครับ แล้วทุกครั้งที่พวกเราจะขึ้นยุทธการเขาจะมีฝึกลักษณะนี้ทุกครั้ง เขาเรียกว่าฝึกทบทวน นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะทยอยเล่า นะครับมันก็มีหลากหลายเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟัง บางทีก็นึกออกบางทีก็นึกไม่ออกก็ต้องขออภัย บางทีก็อาจจะเกินเลยไป นะครับเพราะว่าการฝึกมันก็นานมาแล้วเนาะแต่ว่าก็ยินดีที่จะเล่าให้ฟัง เผื่อว่าพี่น้อง คนหนึ่งคนใดหรือว่าญาติพี่น้องของเราอยากจะไปเป็นทหารพรานจะได้รู้พอสังเขปรู้เบื้องต้นว่าการเข้าไปเป็นนักเรียนทหารพรานหรือว่าอาสาสมัครทหารพรานนั้น คือรูปแบบของการปฏิบัติเบื้องต้นมันเป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบคุณครับ